อันนี้มุมมองของคุณนัทนะ
ค่ะ
เลือกตั้งปีหกหก นะภาพด้านบน
ค่ะ
เห็นไหมแต่ด้านล่าง น้ำเงินปัดแดงทิ้ง
อืม น้ำเงินเกือบหมด เกือบหมด
ปักธงทั้งจังหวัดหมด
อา บึงกาฬค่ะ
สามที่นั่ง
ค่ะ
ปีหกหกปีหกเก้า
ค่ะ
นะอันนี้บึงกาฬ แล้วเมืองลุง
อืม
นะ พัทลุงในตัวอย่างนะที่แกลงลายจังหวัดนะ
มีสีน้ำเงินกับสีฟ้า
นะด้านบนคือ
ปี หกหก
นะปีหกหก
ค่ะ
สีฟ้าสีน้ำเงิน
อืม
ส่วนด้านล่าง นะนี่
อา
ภูมิใจไทยปักธงแล้วมีกล้าทำ
สีเขียวเข้ามาแทรก
กล้าทำมากินฟ้า
ค่ะ
เห็นไหม นี่
อืม
นะ แล้วภาพรวมล่ะทีนี้เนี่ยล่าสุดฮะคุณนัทคนเดิมนี่แหละ
ค่ะ
แกก็โพสต์ ภาพรวมปาร์ตี้ลิสต์ร้อยที่นั่ง นะภูมิใจไทย <coughs> จะได้ สามสิบที่นั่ง
ค่ะ
นายกปกป้องชาติจะเป็นแชมป์ใหม่ พรรคส้มพรรคประชาชนวิกฤตศรัทธายี่สิบที่นั่ง
ลดลงค่ะ
เพื่อไทยฐานเดิมยี่สิบที่นั่ง
ค่ะ
ปชป.เพิ่มขึ้นฮะคืนชีพ
อา สีฟ้าประชาธิปัตย์ค่ะ
สิบห้าที่นั่ง
ค่ะ ส่วนกล้าทำสีเขียวค่ะ หก ที่นั่ง แล้วก็มีพรรคเบอร์หนึ่งถึงห้านะคะ ก็น่าจะเป็นส้มหล่นประมาณนี้นะคะ เออ ห้าที่นั่ง แล้วก็ด้านล่างค่ะ รวมไทยสร้างชาตินะคะ อันนี้มาแบบปุด
โอ้รวมไทยสร้างชาติได้ปาร์ตี้ลิสต์นะ
ปุดหวิดนะบอกว่า
อันนี้ย้ำนะมุมมองส่วนบุคคลนะ
ค่ะ
ได้สี่ที่นั่ง
สี่ที่นั่ง
เห็นไหม แล้วเหตุการณ์คืออะไรวิกฤตส้มไง
ค่ะ
นะวิกฤตส้มนะแล้วก็ดวงดาวด้วย นะ
เออ
แล้วทั้งหมดล่ะทีนี้ทั่วประเทศ นะทั่วประเทศที่คาดการณ์นะ นี่แต่ละเขต
ค่ะ
ทั่วประเทศ
อืม
นะแล้วเมื่อรวม
อืม
นะ คือภูมิใจไทยที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ฟ้าไม่ได้เลยนะได้
ค่ะ
แต่แต่ว่าภาพรวม
เออ
นะพอเป็นกราฟิกแล้วเป็นแบบนี้
ค่ะ
คุณนัทเนี่ยบอกว่า ภูมิใจไทยคาดการได้สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ
โอ้โฮ
สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ
สองร้อยอัป อืม
นะ เพราะกลุ่มความได้เปรียบทุกอย่าง
ค่ะ
นะแล้วก็กระแสก็มีด้วยเที่ยวนี้ ส่วนเพื่อไทยยักษ์ใหญ่ที่ต้องปรับตัว
อืม
คาดการจะได้แปดสิบถึงร้อยที่นั่ง
ค่ะ
เรื่องสงครามความมั่นคงเนี่ยส่งผล ส่วนพรรคส้มเสียงก้องในเมืองใหญ่ คาดการว่าจะได้ห้าสิบถึงเจ็ดสิบที่นั่ง
ค่ะ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบที่นั่งนี่จากประมวลข้อมูลยุทธศาสตร์พื้นที่และจังหวะดาวจรทางโหราศาสตร์นะ
อืม
แล้ว พรรคส้ม ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ที่นั่งนะกล้าทำตัวแปรเงา
ค่ะ
สามสิบห้าถึงห้าสิบ ที่นั่ง
อืม
นะนี่แล้วอื่นๆล่ะ นะอื่นๆก็ พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ที่นั่ง
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ที่นั่งนี่รวมเขตกับบัญชีรายชื่อแล้วนะ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ
อา
แล้วก็ที่เหลือก็คือพรรคอื่นๆ
อืม
นะก็สิบถึงยี่สิบ ที่นั่ง
ค่ะ
ย้ำว่านี่คือความเห็นของอินฟูท่านหนึ่งการเมืองชื่อนัท
ค่ะ
แล้วเขาไปเจาะเป็นรายจังหวัดเป็นรายจังหวัด นะอ่ะก็รอดูว่าจะเป็นเช่นนี้จริงหรือไม่